สวัสดีครับ โอละนอ เอาละ สาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง และกูกูสันโธ โกนาคัมมโน กัสสโป โคตโม สีสี อิริยาเมตหิโย และล้วนแต่นอพุทโธมา มาปกมาบังให้มากังมาเหลื่อมยามลำไว้ โอ้ยละนอ นวลเอ๋ย เอาละ จังว่าสาธุเด้อ ขอเขาย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่ง คุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เกล้าประนมไหว้วางเศียร สาธุเด้อ สาธุเด้อ ผมสิไหว้ให้เกียรติกระทบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณบิดามารดาให้ขอให้มานำ คำผมมาลำคืนนี้ให้มานำอยู่ซอย ก็อย่าตกต่ำต้อยก็คอยหน้าลำมอง ไหว้แล้วดีไหว้ของคุณพี่น้องปาลยาลุงอา ขอให้มาสู่ทรัพย์ซอยปองนำปอง ขออย่ามีทั้งของสมองดี โปรดบ่ถือบ่หลงบ่อนฟังให้ลำแก่ซอยตาน สาธุเด้อ สาธุเด้อ ไหว้ฮอดคุณแม่สร้างตนดาดคุณสโล สร้างมโนศิลาให้แผ่แห่งเสียงกา ขอให้ปัญญาข้าพญาดีไว้กอง คันเว้าถืกสองขออย่ามีบ่อนเปื้อนเสมือนดำดังเขา ไหว้ฮอดเจ้าตนแม่ธรณี ไหว้ฮอดเจ้าตนแม่ธรณี พญาผีตาแดงในซอยแห่งลำกา มาทางใต้ไว้ผาแดงผาดังคัน ทางเหนือแม่นเจ้าผีเฒ่าปากกระดิ่ง สาธุเด้อ สาธุเด้อ ขอให้มาซอยกิ่งมัง ซอยกิ่งแก้มความเสียงแคน ให้มันสุดสายแน่นยาวไหลคือน้ำ ขนามเถนเฒ่าผู้เถนล้อเถนลอง น้ำเถนเฒ่าผู้เถนล้อเถนลอง ให้ซอยคอผู้ข้าเป็นดังกองกลัวเขา ผีปากเจ้าน้ำเงิมเวียงจันทน์ ผีอยากเจ้าน้ำเงิมเวียงจันทน์ จังว่าผีสำคัญเสียละเด้อ หูของอุดรของหินตั้ง สาธุเด้อ ให้มาบังเขาไว้ เขาไว้ไว้ลำไป จะให้ลงให้มันลงอยู่เลยกระตูนหันแดนนี้ ผีพวกน้อยปากแดนนครเพ็ง ให้มาติ่งมาลัดหัดคอเขาไว้ สมใดนั้นหันมาตกแต่งพวกยังแดงยังดำ คันบ่คำบ่แล้วมาแท้ซอยกัน มาแท้ซอยกัน อ่ะ บาดนี้หมอแคน ฟังมึงเสียก่อนบักเสียวหมอแคน มื้อนี้ผู้ขาหมอลำนนสินน้อยใจดีมาจากบ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐของเฮา จังหวัดอุบลราชธานีพุ้นละอีพ่อ <laughs> จำดี ใจดีสมซื่อยีดอก อ่ะ บ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องเนาะ เวลากะน้อย หมอลำกะหลาย เอาขึ้นไปบักเสียวหมอแคน โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ ขั้นความหัวความคอสาวหมอลำได้ยินบอน หรือเมาตายแต่ความ ผัวหรือเมามัวแต่ความสู้บ่ฟังฟ้า สิพาหัวนวลใน เอ้ยโอ้ย ดอม วันในวันคำลงแรงพ่อปันนี่ตะวันแดงสอดคือพี่สินลำในหินฟ้าเงาใจสลางระวังเวคิดไหลดี คิดไหลดีคิดฮอดไทยเปนวมนี่แนมแผ่นดินไกวตะวันสวยดอกพ่อเพนสเมนตาขานิ่งนองพี่นี่จ้องจับได้ประกาศซึมมาเขียนขีดเป็นอักษรย่อๆนี่พอให้สงแต่สันบอกว่าพี่อยู่บ้านแสนเป็นห่วงทวีหนักจากหัวใจผู้หวังรักจึงขีดลงเด้อปงแต้มแล้วว่าจังใดแวววันเลยแล้วว่าจังใดวันเด้ยเจ้าผู้หวังนอนรวมกะโลนะให้ตอบพี่ อุ้ยวันเดือนปีนับมือเทียมลวงลำนี่คำใบได้ส่งมาขั้นแม่น้องนาลาหวังหลักสมัครจริงขอให้เป็นอักษรในปอนแถมถึงพี่คำใดดีให้นั่งเขียนลงท้ายไล่สองสลักลูกคำที่พี่มักน้องให้นางลาเปิดอันเอาแสนที่พี่มักเจ้าจึงได้ขีดแปลงสารลงสาบันหวังหลักว่าบ่ไรดอกลืมน้องหัวใจพี่มันของมองในเอ้ยดอกไข่ให้บ่ม อกระทมสิแตกมังขาเน่งน้องอย่าบ่ลืมพี่นี่มามักน้องนั่นยิ่งกว่าดอกภูเขาหาเอาอย่างมาปุ่นเปรียบทันมาไม่ได้พี่นี่เขียนสารให้จอมอดอกแถมลูกปากกับปากบ่ได้ จดหมายอายแม่ละส่งตามคนงามงามเอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อง ฟ้อนลงไปเด้อเจ้าเด้อฟ้อนให้ระวังเด้อ ฝนก็ตกเพราะฝนแล้วก็มื่นนั่นแหละหัว แนมเห็นเตาหลังขนนะพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคเจริญยุคนี้เป็นยุคเจริญเอาคนบางงานใส่แต่มือถือวัยรุ่นใส่กันโคมือวัยรุ่นใส่กันโคมือใครมีมือถือแล้วมันคุยกันง่ายมือถือแล้วมัน คุยกันไงโทรมาหาไอ้เสียงดังจริงจังได้ยินดังยินดังเตรียมโทรหาขึ้นยินดังเตรียมโทรหาขึ้นยืนวนยืนเวียนแหละคือบ้าจักหน่อยวนเวียนแหละคือบ้าจักหน่อยเขาโทรอ้อยนี่พอไปเที่ยวเล่นโทรอ้อยนี่พอไปเที่ยวเล่นไว้หายหนึ่งเขาก็ลิงลำซิ่งบ้านไหนให้พี่จ๋าลำซิ่งบ้านไหนให้พี่จ๋าให้พี่โทรมาหาน้องอีกนะน้องรอแต่ละพอสัญญาน้องรอแต่ละพอสัญญาให้เอารถมารับหนูไปด้วยรถมารับหนูไปด้วยวัยรุ่นคนสวยจะได้ไปนำมือถือมันพาเสียลูกมือถือมันพาเสียลูกดูหนังฟังลำฟังลำเนี่ยมันเดินกันง่ายฟังลำแล้วมันเดินกันง่ายทุกไฟและผู้หญิงเก่งกล้าบอกกลัวยานมันผู้ชายซ่อนไทยกอดเอวเหมือนผัวซ่อนไทยกอดเอวเหมือนผัวเขานั้นไม่กลัวนี่ผู้ชายปากหวานเขาไปแบบสุขสำราญเขาไปแบบสุขสำราญและผู้หญิงใจมันมันเป็นไปทั่วใจมันละมันเป็นไปทั่วสุดขืนพายุเดี๋ยวให้สายเอิกตายสนุกบายกันเล่นหนุกไปข้างนอกกันเล่นเอาแนวของนั้นบ่มีคางแนวของนั้นบ่มีขาขึ้นเถียงหน้าเสื่องกันก่อนนอมันแล้วนั่นจังคอยเมื่อโอ้ยนั่นละนะขนวนในนี่นาละนะขนวนในนี่นาห่างตาเลยไปสีให้ร้อนจันห่างตาเลยไปสีให้ร้อนจันเลยไปตาอ่อนซ้อนเดน้องเลยไปตาอ่อนซ้อนแท้เดน้องแท้เดน้อง อ้าวพ่อแม่พี่น้องบ้านหันมาฟังหมอลำผู้หญิงในฝ่ายหงาย ผู้ชายเพิ่นลบไป <laughs> บ้านเป็นของผู้หญิงบาดนี่ธรรมดากันยกแรกแหกหมานว่าซั่นเนาะ อ้าวขอเชิญหมอลำผู้หญิงครับ
ค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง การหลอกการล่ำมือนี่ ผู้ขาขอฝากขอฝังดื้อคือเพิ่นว่าไปก่อนนั่นละน้อผู้ขานี่สิขอฝากชื่อฝากเสียง แม่วันทองไว้สะก่อนน้อบัดนี้บ่ให้ฝังได้ฝาก <laughs> ละบัดนี้ลำแนวใดเพิ่นก็ลำไปแล้ว บ่ได้ยินว่าเพิ่นท่านได้ลำนิทมนิทานเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ผู้ขาสิลำนิทานจักหน่อยให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะ และเดี๋ยวนี้คุณนายจังว่าในการก่อนละพระเจ้าเกิดมาในการก่อนละพระเจ้าเกิดมาก็ให้ฟังเอาสาสุมผู้ทาวีบตั้งอยู่ขีบผ้ายับสยามอยู่ต่อมามันเกิดลูกล้ำไปหลายองค์รวมเขาก่อนสิฮอดพระเจ้ามีอยู่หลายองค์เนื่องจากชาติพระองค์ละทวีปก้าวหน้าสีหานุละเป็นพระเจ้าตากันละโลจานาเป็นพระเจ้าญา ศรีสุโธทนะเป็นน้ำบิดา เจ้าจักอยู่บ่ นางสีหามายาอยู่ถ่ายให้จำไว้แน่อายสื่อแม่กุมมันบอกตามประวัติการเคยเห็นเคยว่าไม่ใช่เว้าลัดป่าไปลูดคอยสั่ง ซื้อสีราชสมหวังยังเย้าไม่ใส่อันนี้เป็นก่อนไม่คอยท่าฟังเอาบอกตำฐานภูมิเน่าเกิดอยู่ห่มใหม่ จากอยู่บอกเพิ่นเกิดอยู่ห่มใหม่ได้พระพุทธเจ้า บอกตำฐานภูมิเน่าเกิดอยู่ห่มใหม่ธรรมบทผู้ใหญ่เสื้อศาสตร์แนวพามิคันแล้วต้องตามไปคอดบ้านเก่าตอนพระนางบอกเราไปลุมพินีวันพ่อไปหอดวันดีต้นรังทั้งคู่เสด็จประพาสอยู่ในกลางมาค่าจำเป็นพระบุตาเลยเสด็จออกระวังกรุงสีบอกเทวะสหากังมาค่าแล้วก็บินหน้าพัดยังกระถูกปัดลัดทนทางเมื่อหน้าวันนั้นวิสาขาเดือนหกว่าไว้ยังกะเคิงบักใหญ่พอดีวันเพ็ญยับมาพี่หมอลำ <laughs> อวยมาพี่แน่ ตามแต่กำหนดเห็นเวลาตอนเช้าให้เธอนั่งเข้าเมาคอยถ่าฟังสารสีทถากุมมันสื่อเดิมของท่านในข้าวนั้นมีคติสองอย่างถ้าหากทรงอยู่สั่งไปของราชสมบัติอยากได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิลูกคนภายใต้ถ้าได้ไปสมสั่งทรงศีลดอกบวชอยากได้เป็นพระเจ้าองค์นั้นบอกข้ามารดานั้น7 วันเลื่อยลวงกาจะหาแม่นาคณาเรื่องลำคอยเข้าตำต่อยนานอีก7 ปีกาจะมีสาทองบอลลงร้อยลินอยู่จำเป็นใบหน้านานมา16 ขวบนั้นเลิกพอประท่านป่าศาสตร์กวง ศาสตร์กวงหลังให้จังควรซ้ำหลังถนกันพอดีนางว่าซ้ำหลังถนกันพอดีนางว่าภรรยาก็ได้ขั้นไปหนาแห่งหลาย เอาละบัดนี้ยังแต่หมู่เฮาสามคนนี่ละเพิ่นหนีเบิ้นละม่วนนั่น บัดนี้ เมื่อยกะยาข่อยเด้อ ข่อยล่ำมือนี่ข่อยตั้งใจคักแน่ได้มือนี่มาใส่เจ้าได้มือเนี่ย ละบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งหมอลำผู้ชายเป็นตาสีดีจังน้อยอยู่ดอกว่าแอลกะสีดีแอลสั่นๆคือกันกับข่อยนี่ละว่าคนแอลบ่ยาวดอก ละบัดนี้สิลำวงให้เจ้าเต้นจักเล็กจักน้อยเนาะ และเดี๋ยวนี้คุณนายจังว่าพ่อเข้าแล้วสิเดินดุงเกี่ยวกายพ่อเข้าแล้วสิเดินดุงเกี่ยวกายเสียขวายสอดส่องไปท้องเหลี่ยมใส่คอเสียสวิกเตอร์ลอยบัลลคาสูงนงกระโปรงทรงหลัดใส่สเป็นเส้นอิงยิงสวยโกไปโตนางเปิดสากปากละวงทรงลองต่างให้เปลี่ยนแขนแขนเข้าทีมเริ่มไม่สมัยฟิตแขนเข้าทีมเริ่มไม่สมัยฟิตยับเข้ามาสีสีไปคู่ลำวงโค้งลำวงคงมาเทียมกันเป็นคู่ลำวงคงไปเทียมกันเป็นคู่พี่กับหนูลูกขึ้นมายืนฟ้อนใส่กัน สำคัญละคือวันเกิด สำคัญละคือวันเกิด พวกเราชาวไทยจะช่วยใจกันลำ สนธรรมเป็นของดีลำเลอเสริมเถื่อนละคนสวยมาลำ ลึกลำเป็นลึกพัฒนาโอถึงเวลาตะหมอแขนขยับเบา ตัวเจ้าจะนิ่งอยู่ทำไม ตัวเจ้าจะนิ่งอยู่ทำไมซ่อนมาฟ้อนไก่ไก่สลักไหลกับน้องเองไซเอ้ยไซอย่าฝากเก่งใจเท่า ใจเท่าไปลุงว่าป้าแม่ ป้าแม่เด้อผู้แพ้ผ่าดินมากินกล้วยหน่วยวันมากินกล้วยหน่วยวันนาหน้านวล
อ่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าสั่นมื้อนี้หมอลำดาวเรืองได้มาลองมาลำนำพวกหมู่พวกเผือกว่าสั่นวัฒนธรรมหมอลำก่อนอีสาน ละบ้านอยู่หน้าตันเหนือตำบลคำป้อมเอาลำสีบลำกอมขันหมู่เจ้ามีงาน ไปจ้างเอาอาลันบกฟังสากอนเด้อพอเด้อมื้อนี้หมอลำดาวเรืองก็ได้ออกมาออกอากาศน้ำเพิ่นว่าสั่น คือว่ามาเขาทีวีว่าสั่นคือจังไดล่ะผู้ขาก็บ่จักดอกวันนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่าได้เดินทางมาแต่ไกลว่าสั่น แล้วบัดนี้นี่ล่ะหมอลำดาวเรืองว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เคยได้ยินเสียงอยู่ดอกน้อมื้อนี้สิมาลำให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปของเราฟัง โอ้โอ้ โอ้โอ้ละน้อ เอ้ยละองค์ตรงเอ้ยละแก้มอายองค์ตรงขั้นฝ่าทรงฝนทรงปีหน้าปีใน ผู้ก้ำขาดคำไทยผู้ผ้าปากผ้าดำเรื่องกระบอท่านมีว่าจังใดคนดีแก้วกาตาหวาน มาสมานกันเถิดพอประเจิดหงทอง คนหัวลูกหัวพองพอเห็นไอ้มาสู่ บุญสู่ โอ้ย ละน้อ นวลนวล เอ้ย และเดี๋ยวนี้คุณนายจังว่าพังเด้อไทยสะไทยถูกหมู่นางประกาศให้ผู้พนามท่านสื่อเสียงดาวเรื่องนางนี่เป็นคนปากแก่งขันเบาเทียงใจนางสื่อดาวเรื่องมันคักทาทั้งลำฟองก่อนกะดีพอใส่ทันสมัยแบบใหม่ลำเข้าไปมวนจิ๋วเขาลิ้วเข้าใส่คนเสียงกะดังจนบ่มีบาอาเปียโดยบ่เสียสาลาละว่าก่อนเต็มเต็มหัวกิเลมเรือหล่นบ่พาพ้นจากทา จักทวนางออกจังว่าผู้ไทยน้ำแตกน้องกะลำบ่อนอ่อนแขนดาวเรื่องนางนี่ก็งามคือแก้วคือเบิดปล่อยนินงามคืออินทาเขียนแต่งลงแต่ถึงฟ้าหูตาหนาขันมอนแมวแก้วเสียนสมพอเลี้ยนแนวลองลำบ่อนท่าทางลำพอป่านเก่านอเสียงสั่งขะทุมมองลงจานมีสัมผัสไพเราะปอนม้อยหวานจ่อยไผได้ฟังลำข่อยดาวเรื่องล้นด้วย ล้นด้วยป่วยกะเจ็บเต่าปีนเศร้าไข่บ่ไอ บ้านหน้าตาลบอกไปตั้งอยู่เป็นหลักไผสามักฟังลำวันดีมีทุนเชิญไปหาฉันได้ไผไผกับบ่ว่า กับบ่ว่าบ่ได้หาเรียกให้ดีให้สำใดคบหมู่ได้บ่เรียกสื่อลือน้ำคบหมู่ได้บ่เรียกสื่อลือน้ำให้ถ้าฟังบทก่อนต่อไปตามเรื่องเรื่องหัวขอล่อไปจากหน่อยเด็กเข้ามาสีจะมีก่อนเข้าใส่กัน ใส่กันมีก่อนเข้าใส่กันสมพ่อเศร้าเบ้าเจ้าเร็วยา โอ้ยละน้อง เสียใดเด้เสียใดสอยในคอเคยได้ใส่ บัดสิ้นเก่าขาดแล้วก็ยังเสือดอกไม้แทน เสียใดแค้นยังเห่าเสียงลำก็ยังอวนมรดกสิ้นนี้ขั้นลูกหลานบ่สืบไป บ่ยังค้าง แม่นอยู่เหลือ บ่ยังค้าง แม่นสู่เหลือ เดละยาไอ เอ้ยโอ้โห โอ้ยนะ คำลงแรงสั่งมาพอปันนี้เสียงแมงอีแก้มแมงง่วงพุทธภามาฮอดฝนกระตกจน น้ำไหลห้วยดอกอังหนอง กบเขียดห้องออกไก่ทำพันนั่งกันนั่นเนื่องเสียงอึงมาอย่างข้างห้องเสียงดังกองเหนียวยาวว่าบางตี แมงจูจีแมงจีนุนกองอาไมเอาไฟไต่ดอกสองหาเขาในหน้าน้ำในนากำลังหงฝนตกลงหญ้าปงอ่อนพวยบักดอนบักตูมันห่าวแลนใส่กันตกสมัยนี้นั่นมันเป็นเก่าเข้าลางพ่อได้ฟังแต่เสียงรถไล่ควายบ่มีซ้ำ ถึงหน้าดำก็ไปจ้างแรงงานมาซอยย้อนบาค่าลูกน้อยทางซ้ำดอกกุ้งลานเป็นไปทุกหมู่บ้านตามผ่านเคยมา มันจำเป็นนลุงตาคาแรงก็สูงขึ้น หันลงทุนไปแล้วเสียกำไรก็นิดหน่อย แนวผู้เฒ่าเลี้ยงลูกน้อยหาทางแก่กะบ่มีถึงรอปีพอได้เข้ามากินเลี้ยงปากความยากบ่ให้เบาคงบ่มันสู่คนเสียงมันหนักจนคันแท้ขาดเป็นของมองหาไผ่บ่เห็นเลยมาช่วยแรงเอาไว้ มันจำเป็นเด้นอป่า ฝนตกมานั่งกอดเขา ชีวิตของท่านผู้เฒ่า มันโสมเลื่อยอยู่ บ่ถอยมันสมเลื่อย อยู่บ่ถอยฝันลอยลอย เอ้ย โอ้โห โอ้ยนะ เบิดแต่ลำทั้งสันหันยาวเจ้าทั้งลองเบิดแต่ลำทั้งสันหันน้องก่อนย้อนกาวลำทั้งยาวบาสิม่วนสมควรแล้วสิเจ้าลาแสงทองพ้นก็ฟ้ามือไม่สิไกลกัน สิได้หันหลังกลับเต้าขึ้นเมื่อบาน ทั้งอาจารย์คุณครูพร้อมพลทหารหรือตำรวจ อบต.ผู้ใหญ่บ้านหลานสิเอิ่นดอกสั่งคำเดาเรื่องขอย่อนิ้วเหนือหัวก้มกราบบาปอย่าเข็นเพนอย่าต่อความเบาให้ของหู ลาก่อนเด้อมอมสู่พอลูกอ่อนเมียเผอ ขั้นคิดเห็นดาวเรื่องจงค่อยนำเมื่อบ้านหน้าตาเหนือเน่ายังหลักฐานบ้านอยู่ มีลำคลองฟังไหว สะพานใดไกลใส่กัน ตาบันตกว่านั้นบ้านมืดแอบ้านโนนสูง มันน่ายุ่งมันคำไหลมูคนหนาแน่นเอาเป็นแฟนก็ยังได้ไผสนใจ ให้ไป แวะกินข้าวน้ำสาแล้วก็จังเมื่อหรือว่าเจ้ามักเนื้อแก้มเอาดอนหั่งมวยผมหรือมักนอนในอกโยกไก่ไส้ไปไว้หรือมักให้ปลาลาหน้าน้องต่อน้ำออกบอกะสิพ่อให้ได้มาแม่พ่อว่าคำหรือมาก้อนลำนองอรุณศิลป์เป็นคนแต่งแสดงบทบาทเบื้องเดาเรื่องใดดอกอันเดาลาคนเด้อพวกเจ้าสถาพอผู้ทำทานหลานสิขอลากลับให้อยู่ดียืนมัน ให้เจ้าฝันเห็นแก้วดวงธรรมมันล้ำค่าปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมมาตรมุ่งลุงป้าคู่สู่คนเสียงแค้นดังจนจนไล่ลองเป็นทางยาวลมหนาวมาโซยโซยปัดใส่ขิงเย็นจอยคอยหาแฟนคนโก เมียเพออยู่ใส่พี่ โอดพ่อเมื่อขันส่งน้องขันพ่อมุม ลาวังทางขันพ่อมุม ลาวังทาง หันไม่มา นั่นละนานอนนวลนา ละดาไปนอนนวลนา หางตาละเป็นวงล้วนพวนเขาสีนอนนวลตาไฟเขาสีนอนนวลละก็ตาเจ้าก็ตาเจ้า มาแล้วหมอลำดาวเรืองมาแล้วละหมอลำดาวเรืองได้ยินแต่เสียงไผ่ไผ่ก็อยากเห็นบางคนละมาขอลายเซ็นบางคนละมาขอลายเซ็นบางคนอยากเห็นสันมาตัวจริง เป็นยิ่งละบ่มีผ ซ้อน เป็นหญิงละบ่มีผัวซ้อน ท่านเรียนลำก่อนแต่น้อยจนใหญ่ว่าซั่น ลำไข่สืบมาสู่มือ เดี๋ยวนี้นำบ่ได้เศร้า ความเมานำบ่เอามาใส่ ใส่ใจย่านได้เป็นหมู่ วาสนาพี่นางลำนี่น้อย นี่น้อยก็พลอยดันนั่งอยู่ผู้เดียว ไอ้นั่นลานนาพี่คนไข้นี่นา ลานนาพี่คนไข้นี่นาคิว กับตาเป็นวงมันกวนเขาสีนวลนวล อภัยเขาสีนวลนวลแล้วก็ตาเจ้า ตาเจ้า
โอ้ โอ้ย โอ้ย สมควรแล้ว แม่นสังลาศรัทธาเจ้า คอยอยู่ดีในปีหน้า จั่งพบกันแสนลำพัน เอ้ย ละนอ อ้าว บัดนี้นั่นสิได้อวยทางลา เพิ่นว่าเนาะ จวนจำไก่แค่ไขศิลาฤกษ์ ไก่เบิกจิตกาบมอง เขาตู่สิสั่นคอน คอนสิแจ้งพระอาทิตย์แก่ไข ไผผู้มาฟังลำอย่าจมน้ำเด้อป่า ควายบ่แง่หิวหญ้าจนห้าวหัว ตารางถึงกลางเสียงโคกเข่า ผู้สาวถืนแดมมอง หมาบักไล่แง่ข้อง ไก่กระตากตนโลก กกสีดาเจียจัดหมู่ของกุมแน่น แหงนวงลำห้างมันสลางยอดปง คงจะแก้มแก่หัว หัวเหล่าสองเบิ่งเงา นกกาเว้าเตยไว้ห้องหาเมียอยากกินเหงื่อ เหือหำเป็นตัวปวกแล้วจะลำให้พี่น้องฟัง เศร้าเป็นหยังบทนี้เต็มที่ผม ผู้ที่ก้มหน้ายางแน่นอ สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายอภัยไว้ตาเสื่อยเมื่อยอยากนอน กรรมกรหาเงินใช้เต็มที่ขี่บ่แบ่งตกขาเล่งกลัวมางานหน้าสิบ่ทัน เฮาเห็นกันก็ดีแล้ว เต็มที่นอสิคิดฮอด แม่บักขี้ล้นถ้วยสวยแล้วจังใด ไถบ่มีควายห้าวเอาหยังมาเทียมแบก ปลาแดกเกินขาดน้ำบ่ห้ำต้มใส่แน่เด้อ คันบ่มีเกลือก้อน ไปขอเฮือนแม่ป้าจอย แมวบักม้อยอยากเข้า เอาก้างบายให้มัน คงเห็นกันบุญปางหน้า พลามีขี้ถึกปอง ลองไหมมัดเนื้อเครือไฟมันจัง หุงขี้ย่างหาตองขัน ฝนตกค่ำน้ำสิแซ ในบักแต่โลนขวน ส่วนว่ามันเพี้ยน ให้เขียนเดาบังกลมๆ จะคาคืบ เอามาสักไว้ข้างใต้ พ่อได้ตรงขี้ย่าง คันเบิ่มบามหนีไกลน้องไปวังแว บ่มีมือสิมาแว หินแห่โคกเถอเลอ เป็นยาสิไวมา นกกระทาขันตักก็ฟังพ่อๆ คือมันก่อมวยใส่ ตกไปไกลพี่โลเกตทอดเจ้าเมาเหล้าก็บ่หาย เมาน้ำลายก็ลืมถิ่ม หอมขี้มาเป็นหอยหอย แก้มปุยลุยขี้มุกตุ้ยตั้งแต่น้อย เป็นหน้าแห้งอยากหลม ดัดผมจะเด้อหล่าทาครีมยิ้มเปิ้นเวิน ใส่กระโปรงเกินคัน มันจังถือพี่น้องของง่ายใส่กระโปรง มือขวานี่เห็นปลากินน้ำแน่ คันได้กำดามผ้า อย่าลืมบาย พี่ผู้ลำ พี่ผู้ลำ เอ้ย ละน้อ ครับ สวัสดีครับ